โรงเรียนบ้านตาด ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้รับการประเมิน นายสุพัฒน์ มาชัย โรงเรียนบ้านตาด ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 โรงเรียนบ้านตาด เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีการจัดการศึกษา 2 ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียนจำนวน 283 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมผู้บริหารจำนวน 15 คน บริหารงานโดย นายสุพัฒน์ มาชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาด การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตอนที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านตาดมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา รวมทั้งศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในในสถานศึกษา 1.6 การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา โดยโรงเรียนบ้านตาดได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียน การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามลำดับ 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งโรงเรียนบ้านตาดมีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ได้แก่ แผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน คำสั่งมอบหมายงาน แผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ สารสนเทศการบริหารกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แผนพัฒนาการศึกษา เอกสารทางวิชาการ เอกสารทางการเงิน แผนการบริหารงานบุคคล แผนการบริหารงานทั่วไป บันทึกการประชุม 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ สารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน วุฒิบัตรผ่านการฝึกอบรม การจัดค่าย การชุมนุม การบำเพ็ญประโยชน์ จิตสาธารณะ หนังสือเชิญวิทยากร 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านตาดได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เอกสารอ้างอิง ได้แก่ เอกสารการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรอง การส่งเสริมพัฒนา แนวทางป้องกันแก้ไข นักเรียนมีปัญหา การส่งต่อเอกสารเยี่ยมบ้าน ภาพถ่าย ข้อมูลนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ข้อมูลนักเรียนปลอดภัย ด้านบริหารการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนบ้านตาดได้จัดดำเนินการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ มีการวางแผนการบริหารการเปลี่ยนแปลงในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และรูปแบบการบริหาร มีส่วนร่วมโดยใช้กระบวนการ PDCA ในการพัฒนาสถานศึกษาเพื่อให้เกิดความยั่งยืน เอกสารอ้างอิง ได้แก่ แผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา รายงานโครงการ กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านการบริหารงานและชุมชน การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 4.1 ดำเนินสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และเครือข่ายเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม 4.2 ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการจัดระบบให้บริหารในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น 5.2 พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น